แคมป์กันบ่อยๆอะนะครับ ตอนเช้าอะนะฮะต้องไปต่อคิวห้องน้ำหรือสภาพค่อนข้างแย่ เช้านี้ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับ เราเพื่อนๆมากับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปถามพี่แพนกันดีกว่าว่า หลังจากใช้เต็นท์ห้องอเนกประสงค์ของเราไปแล้วเป็นไง นี่เลย ผม สดๆครับไม่ได้สดๆผมถามด้วยความจริงใจครับ หลังจากพี่แพนใช้ห้องอเนกประสงค์หรือเต็นท์ห้องน้ำของเราพี่แพนรู้สึกยังไงบ้างครับ
สบายครับพี่นั่งโล่งโปร่งเลยครับ
เรื่องกลิ่นองกลิ่นอ่ำเป็นไง
ไม่มีครับพี่
เพราะว่ามันจะมีลมลอดจากใต้พื้นตลอดนะครับ ก็อย่างที่เราแคมป์กันมาเราจะเจอปัญหาเรื่องของเข้าคิวตอนเช้า
ใช่ครับ
นะถ้าเกิดมีไอ้ห้องตัวนี้นี่คือก็จบเลย
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับพี่แทนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่แพน คนที่ไปแคมป์กันบ่อยๆนะครับ ตอนเช้านะฮะต้องไปต่อคิวห้องน้ำหรือห้องน้ำเนี่ยมันไม่ตรงปกนะครับ หรือสภาพค่อนข้างแย่เพราะเนื่องจากว่าคนที่ไปใช้บริการต่างที่มานะครับเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนนิสัยเป็นยังไงรักความสะอาดแค่ไหนนะครับ เพียงเรามีชุดตัวนี้ครับ ห้องอเนกประสงค์ครับส่วนตัวสะอาดมิดชิดปลอดภัยครับผม กลิ่นอับก็ไม่มีครับ ก็ขอให้สายแคมป์ทุกคนเที่ยวอย่างมีความสุขครับผม จากอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับ